บังลมแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่ากระทะจะเล็กหรือจะใช้กับ อ่า กล่องสเตนเลสตัวนั้นได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจะใช้เป็นไซส์ ยี่สิบสอง เราแนะนำให้ใช้เป็นควบคู่กันกับตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะสมดุลกันมากที่สุดนะคะ ประสิทธิภาพในการใช้งานก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่านี่นะจะมีของตามนี้เลยค่ะ นี้ครบแล้วหนึ่งชุดนะคะ เอาเอาชุดต่อไปให้ชมด้วยนะคะ ชุดนั้นนะคะ ชุดนั้นจะเป็นชุดขนมไข่นะคะ ขนมไข่จะเป็นฐานสแตนเลส สวัสดีค่ะ ดูงานประกอบของวันนี้นะคะ ก็คือ อ่ะ มีอะไรบ้าง ตัวนี้ เตาขนมไข่ฐานสแตนเลสนะคะ แล้วก็จะเป็นเตา อ่า ขนมครกนะคะ ฐานบังลมนะคะ เวลาที่เรารับคำสั่งซื้อมาหรือว่าเรารับงานมานะคะ ลูกค้าจะมัดจำหรือจะโอนมานะคะ หลังจากลูกค้ายืนยันแล้วนะคะ เราก็จะ เป็นการเอาของมาประกอบให้ตามสเปคนะคะ เพราะว่าของของเราต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลาในการประกอบด้วยนะคะ จัดเป็นเซตให้ครบ ต้องอ่าใส่อะไหล่นะคะ ให้ครบทุกตัวนะคะ ก็คือการประกอบเตานะคะ ประกอบประกอบแล้วก็ลองนะ ลองไฟแล้วก็เช็คของให้ครบตามจำนวนนะคะ แล้วหลังจากนั้นจึงจะเอาไปแพ็คนะ เพื่อที่จะรอจัดส่งค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวพาดูเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ ช่างคะขอดูเป็นบังลมก่อนค่ะ นะคะ เป็นเตาขนมครกบังลม นะคะ ตัวนี้วันนี้ลูกค้ารับเป็น ชุดเตาอย่างเดียวที่ไม่มีชุดสาย นะคะ อ่า ได้อะไรบ้าง บังลมเหล็กหนึ่งชิ้น ไส้ ซี สามสิบ นะคะ ไปพร้อมกับวาล์วแบบนี้นะคะ รับประกันหนึ่งเดือน พิมพ์ขนมเป็นพิมพ์ใหม่ยังไม่ได้เผานะคะ ยี่สิบแปดหลุมสิบสามนิ้วหนึ่งใบ น็อตหนึ่งตัวนะคะ ฝาสแตนเลสหนึ่งใบแบบนี้ อันนี้ก็คือคือของที่อยู่ในชิ้นที่เราจะประกอบให้ลูกค้านะคะ อ่ะ ได้ของไปประกอบให้ให้ชมด้วยค่ะ เบื้องต้น ประกอบใส่เป็นเซตให้ดู นะคะ เราจะเป็นการแยกไปนะคะ เวลาที่จัดส่งนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถประกอบได้ด้วยตัวเองค่ะ มีหลายๆคลิปเลยนะคะ ที่เรามีวิธีการใช้งานเบื้องต้นการประกอบแล้วก็การ ต่อสายพ่วงแก๊สการปรับไฟในครั้งแรกนะคะ เป็นคลิปเราทำไว้ เยอะมากนะคะ ในช่องทาง แอปแดงนะคะ อืม วางไส้ด้านในตรงกลางเขาจะมีรูเจาะให้พอดีนะคะ แล้วก็ใส่น็อต นะคะ ตัวนี้เป็นวาล์ว วาล์วของ ซี สามสิบ วาล์วหมุน นะคะ ก็ใส่น็อตตรงบริเวณนี้ ถ้าสั่งเป็นชุดที่ อ่า เอาเตาอย่างเดียวคือชุดนี้นะคะ จะไม่มีชุดสายนะคะ จะได้รับของตามนี้เลยนะคะ เฉพาะเตานะคะ ไม่มีชุดสายไปใส่ชุดชุดสายนะคะ ที่มีอยู่แล้วได้เลยนะคะ มีสายอยู่แล้วก็เอาเฉพาะเตาได้ค่ะ ตามความสะดวก แต่ของในชุดไม่มีแผ่นกระจายความร้อนนะคะ แผ่นกระจายความร้อนตัวนั้นต้องซื้อเพิ่มเติมนะคะ ถ้าจะเอานะคะ ในชุดไม่มีนะ จะมีของตามนี้เลยค่ะ นี้ครบแล้วหนึ่งชุดนะคะ เอาเอาชุดต่อไปให้ชมด้วยนะคะ ชุดนั้นนะคะ ชุดนั้นจะเป็นชุดขนมไข่นะคะ ขนมไข่จะเป็นฐานสแตนเลส ตัวนี้กล่องสแตนเลสราคาจะสูง กว่าเหล็กนะคะ เพราะว่าของเขาคนละเกรด ตัวนี้สแตนเลส ตัวนี้เหล็กนะคะ คนละราคากันนะ เลือก เลือกได้ตามความสะดวกเลยค่ะ นะคะ สำหรับชุดขนมไข่นะคะ ฐานสแตนเลสจะได้ กล่องสแตนเลสปากสิบสามหนึ่งใบนะคะ พิมพ์ขนมตัวนี้สิบสาม สิบสองนิ้วนะคะจำนวนยี่สิบดอก ได้ยางรองขาเตาไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้สแตนเลสนะคะ สแตนเลส ตัวนี้วาล์วช่างมาใส่วาล์วให้ดูด้วยค่ะ วาล์วรับประกันให้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ฝา นะคะ ฝาเราจะเป็นฝารุ่นเดียวกันเลย นะ ฝา ฝาสแตนเลส นะคะ ฝาสแตนเลส ตัวนี้พิมพ์ พิมพ์เราเลือกเป็นลายรวมให้นะคะ ลายรวมให้เลยอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นลายเดี่ยวๆก็จะ ถูกกว่าลายรวมนะคะ แต่เราเลือกลายรวมเพราะว่าเขาสวยกว่า แล้วก็มีรูปแบบที่หลากหลายนะคะ เวลาเอาไปทำขนมก็จะได้มีหลากหลายลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ ให้เผาก่อน เหล็กหล่อ นี่ อันนี้ก็คือเอาเตาอย่างเดียวไปใส่สายเองเช่นกันนะคะ ไม่เอาสาย สวยมากๆ น่าใช้งานนะคะ ถ้าถูกใจเป็นชุดเตาขนมชุดไหนนะคะ จากทางร้านสามารถแคปภาพไว้นะคะ แล้วติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ค่ะนะคะ จัดส่งให้ถึงบ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของการชำระค่าสินค้านะคะ หลังมัดจำงานแล้วสั่งงานแล้วนะคะ อ่า งดยกเลิกทุกกรณีนะคะ แล้วก็เก็บปลายทางนะคะ เก็บได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเราจะมีการขอมัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อสั่งงานนะคะ วางมัดจำก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปจ่ายหน้าบ้าน เก้าสิบ อ่ะ ตัวนั้นขนมไข่ ตัวนี้ขนมครกนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นตัวไหนคะ ออเดอร์ต่อไปเป็นงานโรตีนะคะ งานโรตีตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเก็บของเก่าออกก่อนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเราจะประกอบนะคะ ประกอบแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาไปแพ็คนะคะ เพื่อที่จะเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าตามนัดนั่นเองนะคะ ก็คือการทำงานคือสั่งสั่งของตามสเปควันนี้นะคะ อ่ะ หลังจากที่ยืนยันการสั่งซื้อเข้ามา ก็คือการวางมัดจำนะคะ หรือวางมัดจำงานหรือการโอนชำระนะคะ เพื่อสั่งงานนะคะ เราก็จะดำเนินการอ่าประกอบงานนะคะ ให้ตามคิวนะคะ ตัวนี้เป็นบังลมสแตนเลส รุ่นนี้จะทำมาเป็นไซส์พิเศษเพื่อที่จะใช้ควบคู่กับกระทะขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ กระทะเอาพลาสติกออก เอาออกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง เนี่ย สแตนเลสนะคะ อ่า ตัวนี้ก็คือเป็น อ่า เป็นบังลมของเขา ซึ่งทำมาใหญ่พิเศษด้านในมีไส้เหมือน อ่า มี อ่า คานวางหัวแก๊สเช่นกันนะคะ แต่ว่าแก๊สด้านในจะเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ เค บี ห้า นะคะ แล้วก็จะไปพร้อมกับวาล์วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูของในชุดว่าได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีน็อตของเขานะคะ งานทุกตัวเราต้องมาประกอบนะคะ ประกอบให้ของแล้วก็อะไหล่ครบตามจำนวนนะคะ ต้องเช็คก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นกระทะนะคะ กระทะตัวนี้ขนาด ยี่สิบสอง นะ เขาจะพอดีกันกับตัวกระทะ ยี่สิบสอง นิ้ว เขาจะใช้ควบคู่กันนะคะ ถ้าเป็นไซส์ที่เล็กกว่านี้สามารถ อ่า ถ้าเป็นกระทะเล็กกว่านี้อย่างเช่นเบอร์ ยี่สิบ ลงไปนะคะ เราจะขายเป็นไซส์คู่นะคะ ยี่สิบ สิบแปด สิบหก สามารถใช้กับบังลมแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่ากระทะจะเล็กหรือจะใช้กับ อ่า กล่องสเตนเลสตัวนั้นได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจะใช้เป็นไซส์ ยี่สิบสอง เราแนะนำให้ใช้เป็นควบคู่กันกับตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะสมดุลกันมากที่สุดนะคะ ประสิทธิภาพในการใช้งานก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวกล่องนะคะ มีความใหญ่นะคะ แล้วก็รองรับตัวรัศมีวงกลมของกระทะได้พอดีค่ะนะคะ ถ้าเอาแค่ถ้าเอาแค่ชุดเตานะคะ ก็จะได้ไส้แก๊สตัวนี้แหละที่จะอยู่ด้านในนะคะ บังลมหนึ่งชิ้น แล้วก็กระทะหนึ่งใบนะคะ กระทะตัวนี้สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาแบบแอ่ง อ่าช่างคะเอาตัวนี้ออกก่อน เอาตัวสายออกก่อนนะคะ เดี๋ยว อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ จะได้ไม่เกิดความสับสนจะได้เข้าใจว่าถ้าเอา ชุดเตาอย่างเดียวนะคะ จะได้อะไรบ้างนะคะ เอาเตาอย่างเดียวจะไม่มีสายไปนะคะ กระทะหนึ่งใบ กระทะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นกระทะแอ่ง กระทะแอ่งตัวนี้กระทะแอ่งนะคะ กระทะแอ่ง เอาไปทำโรตีกรอบค่ะ ก็คือเป็นงานทอด ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งสามารถทอดได้นะคะ สามารถทอดได้ เป็นการวางใช้งานบนโต๊ะนะคะ จะเอาไปหาขาตั้งเหล็กใส่ก็ได้ หรือจะเอาไปวางบนเคาน์เตอร์นะคะ แต่โต๊ะหรือเคาน์เตอร์ต้องเป็น วัสดุที่ทนความร้อนนะคะ หลังจากนั้นสามารถวางใช้งานได้เลยนะคะ กระทะ ย้ำได้เลยว่าจะเอาเป็นแอ่ง หรือจะเอาเป็นแบบกระทะหน้าเรียบนะคะ กระทะเรียบก็คือเอาไปทำแป้งโรตีสายไหม นะคะ ย้ำได้เลยราคาเท่ากันนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ จะมีแค่ ยี่สิบสอง นิ้วเล็กกว่านี้ไม่มีนะคะ เราทำมาเฉพาะตัว ตัวงานกระทะใหญ่เท่านั้นนะคะ กระทะของเราถ้า ยี่สิบสอง นิ้วจะมีสองหู หูของตัวตัวบังลมก็มี นะคะสองหูแบบนี้นะคะ อ่ะตัวนี้ก็คือ ยี่สิบสอง นะ อ่าถ้ารับชุดสายด้วยนะคะ ชุดสายของชุดนี้นะคะ ชุดสายของชุดนี้จะเป็นชุดสายแรงดันสูง นะคะ จะเป็นหัวปรับรุ่นนี้นะคะ ถ้ารับชุดสายด้วยก็จะได้ชุดสายไปด้วยนะคะ สายแก๊สความยาว หนึ่งจุดห้า นะคะ ถ้าสั้นเกินไปสั่งตัดเพิ่มเติมได้ นะคะ ว่าจะเอากี่เมตรแจ้งได้เลยนะคะ กิฟสองตัว หัวปรับหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือถ้ารับเป็นชุดที่มีชุดสายก็จะได้ไปตามนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ช่างประกอบ ช่างคะประกอบใส่เข้าไปตรงกลางให้ดูด้วยนะคะ อ่ะการใช้งานเขาแค่เราหาที่ ตั้งนะคะบังลมให้ดีนะคะ เรา หัวแก๊ส เค บี ห้า นะคะ วางตรงกลาง นะ ต้องใส่ตัวนี้ก่อน ในการจัดส่งนะคะ เป็นในการจัดส่งชุดนี้นะคะ ชุดนี้ต้องแพ็คแยกทั้งหมดสามกล่องนะคะ ไม่สามารถไปด้วยกันทั้งหมดหนึ่งกล่องได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะชำรุดได้นะคะ ตัวบังลมบังลมนี้นะคะ บังลมสแตนเลสนี้นะคะ เขาต้องไปเฉพาะเขา อันเดียวนะคะ หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องใหญ่นะคะ แล้วตัวไส้ตัวนี้นะคะ ก็ต้องอีกหนึ่งกล่อง นะคะ แล้วกระทะ กระทะ เบอร์ยี่สิบสองก็ต้องแพ็คไปอีกหนึ่งกล่องแยกแพ็คไปนะคะ คือชุดนี้ การจัดส่งจะมีทั้งหมดสามลังนะคะ อ่ะ วางตรงด้านในนะคะแล้วก็น็อต ยึดให้ดีนะคะ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตไม่ได้เป็นการลองไฟให้ชมนะคะ ตัวคลิปที่เราสาธิตวิธีการพ่วงนะคะเราได้มีการลงไปเมื่อเร็วๆนี้แล้วนะคะตัวนี้เราก็พาชมงานนะคะงานเบื้องต้น อ่ะนี่ถ้าประกอบเสร็จแล้วนะคะเขาจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ส่องไฟตรงนี้ หมุนปรับตรงนี้ นะคะนี่กระทะยี่สิบสองนิ้ว อืม ค่ะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะคะ อ่ะถ้าถูกใจนะคะ แคปภาพนะคะ แคปภาพงานนะคะอยากได้ตัวไหนแคปภาพงานแล้วก็มาบอกเราในแชทได้เลยนะคะทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ชอบตัวไหนแคปภาพไว้นะคะ หรือกรณีที่ลูกค้าสะดวกเดินทางมารับเองนะคะ ที่หน้าร้านนะคะ ถ้าเป็นเตา ขนมครกนะคะ หรือว่าเตาโรตีนะคะยังไงรบกวน ทักแชทเพจร้านนะคะเข้ามาแจ้งความประสงค์ล่วงหน้าก่อนจะดีที่สุดนะคะเราจะได้มีการประกอบนะคะไว้รอตามสเปคนะคะจะเอาสามเตาสี่เตาจะเอา อ่าเบอร์ไหนสเปคไหนนะคะจะได้มีการอ่าเตรียมของ นะคะไว้รอถ้าไม่มีการอ่า pre-order มาล่วงหน้านะคะก็จะมาถึงหน้าร้านก็จะต้องรอนานนะคะ แต่ถ้าเตรียมของไว้แล้วนะคะมีการแจ้งล่วงหน้าแล้วนะคะมีการ วางมัดจำกันแล้วก็เดินทางมาก็สามารถเริ่มต้น ประกอบงานแล้วก็ดูงานเช็คงานแล้วก็รับของกลับบ้านได้เลยนะคะจะได้ มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นะคะสำหรับชุดเตาขนมครกรุ่นฐานบังบังลมนะวางก่อนวางนะ วาล์วเป็นพร้อมวาล์วแล้วน็อตนะคะน็อตในคลิปนี้ได้เลย แรงพิมพ์ที่อยู่ในชุดค่ะ ของเอ็มยังไม่ได้เผานะหมุนติดแล้ว นะคะ อืม ตัวนี้ก่อนที่เราจะกลับได้ค่ะ หมุนนะคะ เราอาจจะ ได้หมุน ทุกครั้งนะคะลมเหล็กนะคะถ้าถูกใจเป็นชุดนี้นะคะแคปภาพไว้นะคะ แล้วติดต่อเรามา ตัวพิมพ์นะคะพิมพ์หลังจากที่เผาแล้วสีจะเข้มขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราค่อยเริ่มต้นใช้งานนะคะให้เผาก่อนนะคะเรามีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้มีใบรับประกันให้ค่ะ ฝาเป็นฝาสแตนเลสนะคะ เป็นในรูปแบบนี้เลย ยี่สิบนิ้วนะคะ กระทะก็จะได้ตามรูปแบบที่ลูกค้าเลือกนะคะว่าจะเอาไซส์ไหนนะคะ แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ จะสมดุลกันกับตัวปากกล่องมากที่สุดนะคะ เพราะว่าปากกล่องมีความกว้างแค่ สิบสาม นิ้วนะคะ เขาก็จะเขาจะเป็นแอ่งนะคะ เป็นแอ่งนะคะ แอ่งเว้า แอ่งเว้านะคะ ตัวนี้เหล็กเหล็กของเราสเปคงาน หก มิลนะคะ หน้ากระทะขัดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานค่ะ ก่อนใช้ให้เผาก่อนนะคะ เผาแล้วตัวกระทะจะสีเข้มขึ้นหลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มต้นใช้งานค่ะ ถ้าดันต่ำหนึ่งหัวนะคะ มีกิ๊บไปสองตัวแล้วก็สายแก๊สหนึ่งเส้นค่ะ ความยาวต่อกับถังแก๊สแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับโตโรตีรุ่นฐานสแตนเลสกระทะยี่สิบนิ้วแบบแอ่งโค้งมีชุดสายพ่วงแก๊สพร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้เน้นการใช้งานวางบนโต๊ะนะคะ วางบนสแตนเลสนะคะ พับได้ด้วยนะคะ อ่า เราก็สามารถเอาฝา เอาฝาไปหนีบตรงนั้นได้ หมุนนะคะ เวลาใช้งานให้หมุนเหมือนเตาเครปนะคะ ตรงนี้เขาก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะ ถ้ามันแน่นนะคะ เราเอาจระบีมาทาให้มันลื่นขึ้นหรือว่า เอาน้ำมันทาก็ได้ให้เขาลื่นขึ้นนะคะ อืม ถ้าถูกใจชุดนี้นะคะ แคปภาพไว้นะคะ แล้วติดต่อเรามาได้เลยค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ จัดส่งให้ถึงบ้านค่ะ ชอบตัวไหนแคปภาพไว้แล้วทักแชทนะคะ หรือสะดวกเดินทางมารับเองที่โกดังนะคะ สามารถ